แก้วพงประยูรนำทัพฮีโร่โอลิมปิกกลับถึงไทยพบนายกเลี้ยงมื้อค่ำฉลองชัยตันภาสกรนทีหอบเงินสดสิบล้านให้นักชกฮีโร่เหรียญเงินถึงสนามบิน นิคมไวรัชพานิชเฉือนพิเชษสุนทรพิพิธนั่งเก้าอี้ประธานวุฒิสภาคะแนน เจ็ดสิบเจ็ดต่อหกสิบเก้า เสียง อีสานแล้งหนัก สาม เดือนไร้ฝนน้ำในเขื่อนเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุพร่องน้ำหวั่นน้ำท่วมหนักวอนประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัด รวบหนุ่มแสบอ้างเป็นพันตำรวจเอกตุนเหยื่อทำบัตรสมาชิกและขายสินค้าเหยื่อหลงเชื่อนับสิบแถมเคยเอาชื่อแพนเค้กไปหากิน เคี่ยวข่าวให้ข้นค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นนะฮะวันนี้วันต้อนรับฮีโร่กลับบ้าน
ใช่ครับ
อืม
นะวันนี้ก็มากันครบถ้วนนะครับรวมทั้ง
ครับ
ที่มาก่อนแล้วก็ไปร่วมอยู่ในบริเวณเดียวกันนะเพื่อที่จะมีขบวนแห่นะครับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกก็จบสิ้นไป
ใช่ครับ อืม
ครับ
วันนี้ตามที่ท่านได้เห็นข่าวนะครับเพราะถ่ายทอดสดกันโอ้โหแทบจะทุกช่อง
อืม
แล้วก็ผู้คนนั้นคลาคล่ำมากเลยนะครับตลอดทางของการขบวนแห่คณะนักกีฬาฮีโร่โอลิมปิกของไทยนะครับวันนี้บ่ายสามโมงครึ่งก็มาถึงนะฮะสำหรับจ่าสิบเอกแก้วพงประยูรนะครับ
ครับ
นักมวยเหรียญเงินนะครับของเรา แล้วก็มีน้องเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำนะครับนักเทควันโดเหรียญทองแดงก็มาแล้วก็มีคุณแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วซึ่งมาหลายวันแล้ว
ครับ อืม
ก็ไป รอเพื่อจะร่วมสมทบอยู่ด้วยนะครับ นี่ฮะก็ขึ้นขบวนแห่ฉลองชัยร่วมกันมา บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะฮะและคลาคล่ำไปด้วยญาติมิตรเพื่อนแฟนคลับบุคคลในวงการกีฬาไทย เป็นพันๆคนนะครับไปรอต้อนรับนะฮะแล้วก็กองทัพสื่อมวลชนทั้งไทยและเทศจากทุกแขนงนะฮะหมายถึงว่าจากทีวีวิทยุสื่อสิ่งพิมพ์โอ้โหมากมายเหลือเกินนะฮะ
ครับ อืม
นี่ฮะ มาถึงนั้นก็นี่นะครับ แก้วนั้นเป็นคนตัวเล็กนะฮะสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะฮะตัวเล็กกว่าผมอีกนะ
โอ
เล็กกว่าอีกเหร้อ
ใช่
คุณหนกหนักเท่าไหร่
ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่
ใช่ นี่โอ้โหนี่ตัวเล็กมากเลยอะ
ร้อยห้าสิบกว่าของแก้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะพอเวลาอยู่ในอยู่ในขบวนจะเห็นว่าโอ้โหจมหายไปเลย
เออ
ต้องพานะฮะต้องมีคนพาแหวกมาแหวกมาและมาพบก่อนใครเลยก็คือ
เนี่ย ครับ
คุณแม่มะลิและคุณพ่อคำพงประยูรนะครับ
อืม
นี่ฮะ
อืม
โอ้ นี่ฮะ
วินาทีนี้แหละฮะ
แม่
โอ้โห
ร้องไห้เลยนะฮะ ร้องไห้เลยคุณพ่อนะฮะแล้วก็ถัดไปก็คุณไก่นะครับคุณธาราทิพย์ แล้วก็ลูกสาวนะครับน้องแก้มใสเด็กหญิงสิรินทิพย์อายุสองขวบนะครับ นี่แหละฮะ สี่ท่านนี่แหละฮะที่แก้วอยากจะเจอมากที่สุด นี่ฮะแล้ววันนี้แก้วก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับเมืองไทย ตื่นเต้นไม่คิดว่าคนไทยจะมาต้อนรับมากมายเช่นนี้ขอบคุณที่ต้อนรับอย่างดีอบอุ่นนะครับอนาคตจะชกมวยต่อไปหรือไม่หรือจะเป็นผู้ผู้ฝึกสอนนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ในสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยแต่ส่วนตัวคุณแก้วบอกว่าก็
ครับ
พร้อมทำหน้าที่นะครับอยากเป็นผู้ฝึกสอนมากกว่านะฮะ เพราะว่ามีรุ่นน้องที่พร้อมจะขึ้นมาหลายคน
อืมใช่ฮะ
อืม
หลังจากนี้ก็จะขอหยุดพักนะครับเพราะว่าซ้อมหนักมาตลอดเป็นสิบปีก็จะขอพักผ่อนอยู่กับครอบครัวและก็อย่างที่บอกครับจะพากันไปเที่ยวเกาะช้างที่จังหวัดตราด
อืม
และนี่คือเหรียญเงินซึ่งเราก็คงจะเห็นเป็นเหรียญทอง
ครับ
อา
เหรียญทองในใจคนไทย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นี่นี่รถคันที่ขึ้นเตรียมที่จะมุ่งตรงไปที่พารากอนนะฮะ
ครับ
จะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นรถรถบัสใหญ่เลยนะฮะคือรถเนี่ยนะฮะขบวนรถที่ที่ให้นักกีฬาในครั้งนี้นะฮะสี่คันแรกเนี่ยจะเป็นรถเปิดประทุนคันแรกก็มีคุณแต้วนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะยักษ์นักยกน้ำหนักคุณพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับกับคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬานะครับคันที่สองนะครับก็จะเป็นน้องเล็กชนาทิพย์นะครับซ้อนขำร่วมกับคุณพิมลศรีวิกรนายกสมาคมเทควันโดแล้วก็โค้ชเชเชยองซอกนะฮะ
อืม
คันที่สามเป็นรถของเป็นเอกการเกตกับรังสยานักเทควันโดนะฮะ
ครับ
คันที่สี่จะเป็นคันของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะฮะนักแบดมินตันนะครับที่ไม่ได้เหรียญแต่ว่าโอ้โหชนะใจคนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็มีคุณกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็คันสุดท้ายเป็นรถบัสสีแดงสองชั้นนะฮะก็เป็นรถของจ่าแก้วนะครับ ยืนคู่กับเสอ้าย
ครับ
พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นายกสมาคมมวยนะครับแล้วก็มีนักมวยอีกสองคนที่เข้าร่วมแข่งในครั้งนี้ด้วยนะฮะสายลมอาดีกับฉัตรชัยบุตรดีนะครับ
อืม
ก็ร่วมอยู่ในขบวนแห่ด้วยนะครับวันนี้ ฝนก็ตกลงมาโปรยปลายลงมานะครับการแห่ก็อาจจะลำบากเล็กน้อย
อืม
ครับ
นะครับแล้วสภาพการจราจรก็ติดขัดนะครับออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็ขึ้นไปทางด่วนเลยนะฮะแล้วก็ไปลงแถวอนุสาวรีย์ชัย
อืม
แล้วก็ไปขับให้พี่น้องประชาชนแถวนั้นเนี่ยได้ ใกล้ชิดกับนักกีฬาของเราได้มากที่สุดนะครับ
อืม
มีคนถ่ายรูปเยอะเลยนะฮะมีคนถ่ายรูปเยอะให้กำลังใจแก้วเยอะ
แน่นอน
นอกจากแก้วจะเป็นขวัญใจของคนไทยแล้วนะครับกีฬาประเภทอื่นอย่างอย่างคุณเป็นเอกการะเกดอย่างเงี้ยหรือไม่ โค้ชเชอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหหน้าตาดีมาก
ใช่ทั้งสองคนนะฮะ
สองคนที่สาวๆก็กรี๊ดเยอะ
ใช่คุณไอเป็นเอกนี่หน้าตาดี
นะฮะ หน้าตาดี
และโค้ชเชนนั้นก็ได้แนวแบบชนะใจแนวสุขุม
เออ
นะฮะ
มีน้องเล็กชนาทิพย์เนี่ยที่ไม่ได้เห็นในภาพเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนที่เดินออกมาเนี่ยเดินมาท้ายๆหน่อย
ครับ
อืม
อืม
แก้วออกมาก่อน
ครับ
นะฮะน้องเล็กชนาทิพย์เนี่ยก็ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเหมือนกันบอกว่าเนี่ยตัวเองก็ได้รับการต้อนรับจากอย่างอบอุ่นนะครับวันนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปรอต้อนรับด้วยนะครับ เงินรางวัลที่ได้สิบล้านบาทเนี่ยจะมอบให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเองก็จะไปทุ่มเทเรื่องเรียนตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่จุฬา
อืม
เนี่ยฮะ
อืม
ก็บอกว่าจะแบ่งเงิน ที่ได้จากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ซึ่งน้องเล็กเนี่ยบอกได้เงินสดสองล้านเนี่ยจะแบ่งให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับคือจะให้เป็นเอกหนึ่งแสน ให้รังสยาหนึ่งแสนนะฮะเพราะว่าซ้อมลำบากมาด้วยกัน หมดแล้วเนี่ย
เด็กๆตะโกนอะไร
ก็นั่นเนี่ยกำลังจะถามเลย
เด็กๆตะโกนอะไรอ่ะเหมือนกับ
อะไรนักมวยแก้วพงประยูเลยเนี่ย <laughs> คึกคักมากนะฮะ
เอ้ยรถใครแต่งงานเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ก็แห่แห่นักกีฬา
รถใคร รถใคร รถใครแต่งงานเนี่ย
ขบวนแห่นักกีฬา
อืม
นำหน้าด้วยบิ๊กไบค์นะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์
โอ้โหวันนี้
นี่กำหนดการก็อาจจะ
ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่
เลทไปบ้างนะฮะ
เยอะมาก
คุณแก้วนี่ถึงบอกโอ้โหไม่ไม่นึกว่าจะจะมาเยอะขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทางไอบ้าที่ทำให้การต้อนรับของคุณแก้วนั้นดูอบอุ่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ขอบขอบคุณใครนะ
ไอบ้า
ไอ้บ้า
ไอบ้า ไอบ้าเนี่ยฮะถ้าเกิดไอบ้าไม่โกงเราเนี่ยนะครับ
เออ
ผมว่าการต้อนรับก็อาจจะคือยิ่งใหญ่ แต่จะแบบ ไม่ไม่ตั้งใจไม่ได้ใจขนาดนี้นะ
เออ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยบางคนก็ไปเพราะว่าแบบสงสารอยากจะปลอบใจอยากจะให้กำลังใจแก้ว
อ๋อ ครับ
ก็เลยทำให้อารมณ์ของการต้อนรับวันนี้มันไปในโทนนั้นเยอะ
อืม
อืม
ขอบคุณไอ้บ้างจริงนะฮะ
อืม
ซาบซึ้งใจมากๆเลย
<laughs> ครับ
นี่เป็นทัพนักกีฬาชุดใหญ่นะครับที่เดินทางมาชุดล่าสุดพวกที่มาก่อนหน้านี้วันนี้ก็มาพร้อมเพรียงกันที่สุวรรณภูมินะครับเพื่อ
ใช่ฮะ
อืม
ที่จะร่วมขบวนแห่ไปด้วยกันจะได้ได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญเนี่ยก็ถือว่าได้ร่วมแข่งขัน
ถูกต้อง
นะฮะ
นะฮะคือคุณคุณเล็กชนาทิพย์แล้วก็คุณจูนนะฮะรังสียานิสัยสมเนี่ยก็จะไปลุยโอลิมปิกสมัยหน้าต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
ครับอายุยังน้อยอยู่
อายุยังน้อยฮะส่วนแก้วนั้นก็คงจะ
ครับ
แล้วแต่นะแต่อีกสี่ปีคงไม่ไหวมั้งฮะ
โอ้โห
นะฮะ
อืม
เยอะแล้ว
แก้วในตอนนี้สามสิบสอง
สามสิบสองสี่ปีไม่ไหวจริงๆนะฮะ
อืม
เออ
แล้วก็มีนักมวยดีๆอีกเยอะนะฮะ อยู่ที่ว่าทางสมาคมจะจัดการยังไงแล้ววันนี้พอไปที่ สยามพารากอนนะครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการเลี้ยงฉลองความสำเร็จของนักกีฬาไทยแล้วก็มอบเงินให้
อืม
นะครับเงินอัดฉีดให้ตามที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับเหรียญเงินก็หกล้านนะฮะถ้าเป็นทองก็สิบล้านนะฮะเหรียญเงินหกล้านนะครับหกล้านเนี่ยไม่ได้ให้เงินสดหมดนะครับก็ให้สามล้านแบ่งครึ่ง
ครับ
อืม
อีกสามล้านก็จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ เหรียญทองแดงก็สี่ล้านนะครับเหรียญทองแดงก็สำหรับ เล็กชนาทิพย์
ใช่ครับ
ก็ได้สี่ล้านนะครับก็เช่นเดียวกันแบ่งครึ่งนะครับ
อืมอืม
ได้รับเงินสดไปสองล้านแล้วก็จ่ายเป็นสวัสดิการรายเดือนอีกสองล้าน ในขณะที่สมาคมกีฬาจะได้รับเงินรางวัล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ฝึกสอนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็มากันนะฮะ โดยเฉพาะยิ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะฮะก็คราวนี้ก็คงจะต้องกลับไป พูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะท่านชุมพลศิลปอาชาเพราะว่าก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร
อืม
อืม
ว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับแต่ดูเหมือนว่า แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยจะไปเน้นที่ท่องเที่ยวคือตัวแรกซะมากกว่าเน้นกีฬา
เออ
อืม
นะฮะกีฬาเนี่ยดูมันจะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอมีเรื่องอะไรหน่อยก็แบบโอเคฮือฮากันมาใช่ไหม
ใช่
ครับ
พอเสร็จแล้วกลับไปสู่สภาพเดิมก็ทิ้งทิ้งคว้างๆแล้วก็ กลับไปเน้นเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
นะฮะ
อืม ส่วนตัวของนายกสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทย
ครับ
เสอ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาด้วยกันนี่ก็ เอ่อเป็นที่แน่ชัดนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมมวยสากลเพื่อประกาศลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
อืม
ตามที่ก่อนหน้านี้ก็ลั่นวาจาไว้แล้วนะครับส่วนคนที่มารับหน้าที่นี้ต่อเนี่ยตอนนี้ มีกระแสข่าวบอกว่า มีการสนับสนุน คุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยแล้วก็เป็นอดีตนายกสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามารับหน้าที่นี้ต่อ ซึ่ง เสี่ยอ้ายเองก็บอกว่าถ้าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็คิดว่า ตรงจุดแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเกี่ยวข้องในวงการมวยมานานนะฮะ
อืมอืม
ก็ต้องรอดูว่าใช่ชื่อนี้หรือเปล่า
อืม
ครับ นะฮะ เอาละฮะ ก่อนที่เราจะพักกันในช่วงนี้นะครับ
ครับ
พูดถึงราคาน้ำมันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าเพิ่งเติม
ครับ
รอวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับน้ำมันก็จะ ลดราคานะครับกลุ่มเบนซินเนี่ยนะฮะลดบาทห้าสิบ บาทห้าสิบเลยนะฮะแล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าลดลงห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
อืม
โซฮอล์เก้าสิบเอ็ดลดลง บาทยี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะ อี ยี่สิบ ลดลงสามสิบสตางค์ต่อลิตร อี แปดสิบห้า ลดลงยี่สิบสตางค์ต่อลิตรดีเซลเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ของปตทนะครับก็จะทำให้เบนซินเก้าสิบห้านะครับเบนซินเก้าสิบห้าซึ่งตอนคนไม่ค่อยใช้แล้วนะฮะ
อืม
อยู่ที่ลิตรละห้าสิบบาทเบนซินเก้าสิบเอ็ อยู่ที่ลิตรละ สี่สิบสามบาทห้าสตางค์นะฮะโซฮอลเก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบแปดบาทสิบสามสตางค์โซฮอลเก้าสิบเอ็ดอยู่ที่ลิตรละ สามสิบห้าบาทหกสิบแปดสตางค์นะครับ
ครับ
อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทหกสิบแปดสตางค์นะครับแล้วก็ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสองบาทสี่สิบแปดสตางค์ดีเซลเท่าเดิมนะครับ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับ
ครับส่วนคนที่ใช้รถ
นี่นะ
แอล พี จี ใช้แก๊สเนี่ยนะฮะ
อืม
ทางรัฐมนตรีพลังงานบอกนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานมีมตินะครับให้ปรับขึ้นราคาแก๊สหุงต้มหรือว่า แอล พี จี เฉพาะในส่วนของภาคขนส่ง
อืม
ภาคครัวเรือนไม่เกี่ยวนะครับ ปรับขึ้นอีก ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบสาม สตางค์ต่อกิโลก็จะมาเป็น ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม
สิบหก สิงหาคมนี้
อืม
ให้สอดคล้องกับราคาตลาดโลกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาเป็นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งว่าต้องปรับขึ้นราคาอีกหรือไม่นะฮะ
เอาละครับวันนี้เราก็ยังมีการแจกเสื้อนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ ใส่มาให้ดู
อืม
นะครับเสื้อในโลกอนาคตนะฮะ
เสื้อตัวเมื่อวาน
ใช่ฮะเสื้อตัวเมื่อวานนะฮะจากทางบริษัท Covenant จำกัดนะครับผู้นำในการผลิตออกแบบแล้วก็ปักเสื้อผ้าพรีเมียมนะครับด้วยเทคโนโลยีไฮโดรเทควันนี้เราก็ยังมอบให้นะฮะเสื้อตัวที่อยู่ด้านล่างนั่นแหละฮะ
ครับ อืม
ก็ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีติดแท็กให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
อืม
ก็จะมอบให้เหมือนเดิมห้าท่านสำหรับท่านที่คุยข่าวเข้ามานะครับทั้งทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ข้อความคุยข่าวแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 นะครับท่านที่ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับพิมพ์ข้อความความมาแล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 ท่านที่ Twitter มาก็เชิญนะฮะที่ แอท เค เค อันเดอร์สกอร์ เนชั่น นะครับ แล้วก็ติดแท็กของรายการของเราคือ KNation นะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ตามด้วยข้อความนะฮะทั้งสองส่วนนี้ก็มีสิทธิ์ที่เราจะคัดเลือกมา
ครับ
ครับ
คืนนี้อีกห้าท่านนะครับ
อืมแท็กวันนี้เราติดคำว่าต้อนรับนักกีฬาไทยด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อเมื่อวานนี้ห้ารายนะครับ มีคุณศรีเพ็ญสุขศรีนะครับจากจังหวัดปทุมธานี คุณชาคริตเสมานิตจากสมุทรปราการคุณดิเรกนุชชมจากอุบลราชธานีคุณดุสิตแซ่ตันกรุงเทพและคุณต่วนจุฑานนท์นะครับจากกรุงเทพนะครับก็ได้รับเสื้อไปใส่คนละท่านนะฮะ
โอ้มาจากอุบลด้วย
อืม
นี่ฮะคุณดิเรกนุชชม
ครับ
เอาละเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ